Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mister Morgan ก็มานั่งอยู่ที่นี่และอยากจะสอนกีตาร์ด้วยนะฮะสำหรับน้องๆที่สอบถามเข้ามา เรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยจะได้พูดถึงคือเรื่องของ Chromatic Scale นะครับ Chromatic Scale เนี่ย นำมาใช้ได้ยังไงบ้าง Chromatic Scale คืออะไรก่อน สมมติว่าเราไล่สเกล C C D E F G A B C นะฮะ นี่คือสเกล C major Chromatic Scale ก็คือ เราเล่นโน้ตทุกตัวบนสเกลนี้เลย นะครับ ก็คือว่า C C sharp D E F F sharp G A A sharp ก็คือ B flat นะครับ ก็ B แล้วก็ C คือพูดง่ายๆว่าเล่นทุกโน้ตอะ เนี่ย ทีนี้ผมเคยสอนไปแล้วว่า เราสามารถฝึกนิ้วฮะเวลาเราเล่นเนี่ย แบบนี้ก็คล้ายๆกับ Chromatic Scale แต่เนื่องจากพอเป็น Chromatic Scale ก็สมมติว่าเราเล่นสเกล C ใช่ไหมครับ ก็ ทีนี้ถ้าเป็น Chromatic Scale ก็ เห็นไหมฮะทุกโน้ตเลยที่เราเล่นไป แล้วเวลานำไปใช้ล่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องเล่นแบบนี้ทั้งหมดก็ได้ สมมติว่าเราเล่นอย่างนี้ นะฮะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ บางช่วงเราอาจจะเป็น Chromatic Scale ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ ทีนี้มีหลายๆแนวดนตรีที่นำไปใช้ได้อย่างพวก Bluegrass เนี่ยเขาก็เล่น Chromatic Scale หรือ Blue นะครับ ได้หมด ฉะนั้นเวลาเรานำไป improvise หรือเวลานำไปทำเพลงเนี่ย Chromatic Scale ก็มีประโยชน์ได้นะครับ ฉะนั้นเวลา อยากจะนำไปใช้ก็ให้ลองฝึกนะครับ ถ้าเป็น D ล่ะ D ก็เป็น D E F G A B C เนี่ยนะฮะ ถ้าสเกล D นะฮะ D E มี F sharp นะครับ แล้วก็ G แล้วก็ A B C D เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเป็น Chromatic Scale ก็ เห็นไหมฮะ ทีนี้เวลาเราจะนำไปใช้ก็เลือกไปว่าจะใช้ช่วงไหน ถ้าเป็น เป็นแบบนี้ก็ pentatonic ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ฉะนั้น Chromatic Scale คือ โน้ตทุกตัวที่มีในสเกลนั้นๆเล่นได้หมดเลย ก็เหมาะกับการฝึกนิ้วด้วยเช่นเดียวกัน สมมติว่าให้ฝึกแบบนี้ อันนี้เราก็ฝึกนิ้วไปอย่างนี้ พอมาเล่นเป็นสเกล นะมันก็ยังอยู่ใน C เพียงแต่มันมีทุกโน้ตเลยที่อยู่ในนั้น ถ้าหากว่าเราเล่นพวกแจ๊สพวกอะไรเนี่ยนะฮะ หรือพวกที่เล่นเป็นเขาเรียกว่า twelve tone ก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าสเกลของ ชุดที่เราเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมันมีสเกลมากมายที่นำมาใช้ได้ในเพียงนั้นแค่ C มีอะไรเยอะแยะไปหมดใน C ไม่จำเป็นจะต้องว่าเราต้องเล่นสเกลอื่น เล่นสเกล C นี่แหละ แต่ C ก็สามารถเป็น C blue ได้ C pentatonic ได้ หรือว่า C เป็น chromatic scale ได้ มันเยอะไปหมด ฉะนั้นให้แตกฉานไปก่อน พอแตกฉานแล้วเราก็ยกตำแหน่งนี้ไปเล่นที่อื่น เช่นผมเล่น C ได้แล้ว D ก็ได้ E ก็ได้ F ก็ได้ A เห็นไหมถ้าคุณเข้าใจหลักการไม่ว่าคุณจะเล่นสเกลอะไรก็แค่ย้ายตำแหน่งไปแค่นั้นเอง ไปประยุกต์ใช้ครับ ฉะนั้น Chromatic Scale เนี่ยเป็นสเกลที่ผมบอกได้เลยว่ามันกว้างมากเลยนำไปใช้ได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่ต้องกลัวจะผิดเพี้ยนด้วยฮะ มันช่วยให้คุณ improvise ได้สนุกด้วยนะ เวลาเราพลาดปุ๊บก็เล่นมัน <laughs> เอาละครับ เจอกันใหม่ข้างหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย